ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี แปดร้อยเก้าสิบสี่ ตอน ปาฏิหาริย์วันสรงน้ำหลวงปู่สวง ช่วงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี หลวงพ่อพุฒวยาโม ศิษย์เอกผู้รับมรดกธรรมของหลวงปู่สวงและมีความกตัญญูเป็นเลิศเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ซึ่งได้จัดงานสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรถวายหลวงปู่สวง จนถือเป็นประเพณีของวัดไพรพัฒนาสืบมา ยี่สิบ กว่าปี ในแต่ละปีจะมีศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนและญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาจำนวนนับหมื่นคนเดินทางมาร่วมพิธี จุดสำคัญของงานนี้ก็คือพิธีสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรแก่หลวงปู่สวง ซึ่งทางวัดจะประกอบพิธีทุกๆปี และจะมีพิธีบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการณบริเวณหน้ามณฑปของหลวงปู่ และจะมีการประดับประดาตกแต่งด้วยธงชัยต่างๆที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือว่าว ที่ถูกแขวนตามที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้น ยังมีข้าวหลามที่ลูกหลานศิษยานุศิษย์นำมาถวายหลวงปู่ เมื่อพิธีเริ่มขึ้นทุกอย่างเข้าสู่ความสงบอย่างน่าอัศจรรย์ ในระหว่างที่ประกอบพิธีบวงสรวงอยู่นั้น ผู้ที่มาร่วมงานบางคนจะเกิดอาการปิติ แสดงอาการต่างๆนานา บางคนร้องไห้ บางคนตัวสั่น และเคลื่อนไหวด้วยท่าทางอริยบถต่างๆกันออกไป เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็จะเห็นว่ากลุ่มเมฆมารวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่เพื่อบดบังแสงแดดให้บังเกิดความร่มเย็นแก่ทุกคนที่มาร่วมพิธี ปานประหนึ่งว่า บรรดาเหล่าทวยเทพทั้งหลายต่างพร้อมใจกันแซ่ซ้องสาธุไปตามๆกัน เมื่อพิธีบวงสรวงเสร็จพระภิกษุสามเณรจำนวนนับร้อยได้ออกจาริกภิกขาจารรับภัตตาหารแห้ง จากทายกทายิกาผู้มาร่วมงาน ภาพพระภิกษุสงฆ์สามเณรนุ่งสบงทรงจีวรเรียบร้อยเดินอุ้มบาตรผ้าสังฆติออกรับบิณฑบาตด้วยอาการสงบ จัดเป็นพุทธประเพณีอันดีงามที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จากนั้นในช่วงบ่ายจะเป็นพิธีการที่สำคัญที่สุด นำความปลาบปลื้มมายังศิษยานุศิษย์และญาติโยมที่มาร่วมพิธีเป็นที่สุด พิธีสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรเริ่มขึ้นโดยหลวงพ่อพุฒวยโมเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาเป็นตัวแทนศิษยานุศิษย์ทุกท่านประกอบพิธีขอขมากรรมต่อหลวงปู่สวง ก่อนที่จะอัญเชิญสรีระสังขารของหลวงปู่ลงมา ขั้นตอนนี้ทางวัดได้จัดขบวนเอาไว้อย่างสวยงามประกอบด้วยแถวหน้าสุดจะเป็นเครื่องบริขารที่ได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระสังฆราช ตามด้วยพระภิกษุสามเณรถือพานดอกไม้เครื่องบูชา จากนั้นตามด้วยขบวนฆราวาสที่ถือว่าวเครื่องบูชาต่างๆเพื่อให้เข้ากับชีวิตและความเป็นอยู่ของหลวงปู่สวง เมื่ออัญเชิญสรีระหลวงปู่ลงสู่เตียงที่ปูลาดด้วยผ้าขาวบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว พระเถรานุเถระจะสวดมาติกาบังสุกุล แล้วก็จะมีพิธีทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับ จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการเปลี่ยนผ้าไตรโดยหลวงพ่อพุฒวยาโมจะกล่าวคำขอขมากรรมอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนต่างกำลังรอชมสรีระสังขารของหลวงปู่อย่างใจจดใจจ่ออยู่นั้น พลันก็เกิดอากาศแปรปรวน ทั้งที่ อากาศก่อนหน้านี้ก็ร้อนอบอ้าวแต่ว่าตอนนี้เกิดฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก ลมพายุกันโชกอย่างรุนแรง ไฟฟ้าภายในวัดดับอย่างอัศจรรย์ที่สุดแต่ผู้ร่วมพิธีทุกคนกลับอยู่ในอาการที่สงบ สำรวมจิต ต่างนั่งประนมมือกันทั่วหน้า บรรดาศิษยานุศิษย์ที่หลวงพ่อพุฒคัดเลือกให้เข้าร่วมการเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่ ก็ช่วยกันนำผ้าไตรมาเปลี่ยนถวายหลวงปู่ด้วยความเคารพ เมื่อถวายเปลี่ยนผ้าไตรเสร็จก็ช่วยกันค่อยๆทำความสะอาดสรีระหลวงปู่ ด้วยการนำผ้าเช็ดตามสรีระส่วนต่างๆ จากนั้นจึงจัดครองผ้าไตรผืนใหม่อย่างสวยงาม แล้วก็จะนำสรีระหลวงปู่กลับไปยังหีบตามเดิม เมื่อพิธีสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรเสร็จสิ้น ไฟฟ้าที่ดับอยู่ก็ติดขึ้นทันที ฝนฟ้าที่คึกคะนองอย่างรุนแรงกลับหยุดสงบนิ่งขึ้นในทันใด ท้องฟ้าที่มืดครึ้ม หมู่ก้อนเมฆค่อยๆเคลื่อนตัว แสงสว่างค่อยส่องผ่านก้อนเมฆลงมา ดังแสงอรุณของวันใหม่ที่สาดส่องนำสิ่งที่ดีๆมาให้ ทุกคนต่างกล่าวคำว่าสาธุออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันด้วยความปลาบปลื้มใจ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพิธีสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง สิ่งอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นในพิธีนั้น เป็นเสมือนสิ่งยืนยันและรับรองถึงบารมีธรรมอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่สวง แม้ว่าหลวงปู่จะละสังขารไปกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว หากท่านสนใจอยากเข้าร่วมในพิธีสรงน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง และสัมผัสบรรยากาศอัศจรรย์ของหลวงปู่สวงด้วยตัวท่านเอง สามารถไปร่วมพิธีได้ณวัดไพรพัฒนา โดยเริ่มงานวันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี แล้วท่านจะได้สัมผัสถึงบารมีธรรมที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวงที่ท่านจะหาที่ใดได้ยากยิ่ง อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ